สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนา ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาฉีดยารับรวงกข107นะครับ เป็น EP สุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยวเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูลักษณะการฉีด รับรวงรอบสุดท้ายนะครับ ถามว่าทำไมรอบนี้เราฉีดยารับรวงช้าใช่ไหม หรือว่าฉีดยา กันเม็ดลายเม็ดดำช้า ฝนตกครับ ตกมา 3-4 วันแล้วยังไม่ได้ฉีดเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราไม่ได้ฉีดเนี่ยเม็ดมันก็จะเริ่มดำลายแล้วนะครับ ก็คือเป็นบางจุดที่มันดำลายนะครับ ปกติเราจะฉีดในช่วงมีน้ำนมเนาะก็คือลักษณะประมาณนี้นะครับ เราจะฉีดยาคล้ายอะโมเล่เดี๋ยวผมพาไปดูตัวยานะครับ อันนี้เรามาแนะนำข้าวที่เราจะฉีดก่อน อย่างแรกเนี่ย ตอนเราจะฉีดรับรวงรอบสุดท้ายเนี่ยลักษณะ ข้าวจะต้องอยู่ในลักษณะประมาณเหมือนรวงนี้เลยนี่นะครับ แบบนี้เลย ก็คือ 1เกสรไม่มีอยู่ใน รวงแล้วนะครับ 2รวงเนี่ยเริ่มโค้งมีน้ำนมอยู่ปลายเม็ดแล้ว อย่างนี้นะครับเนี่ยตั้งแต่ที่มือผมจับแบบเนี้ย คือฉีดรอบอะโมเล่ได้เลย ก็คือที่ผมจับเนี่ยมันต้องโค้งแบบนี้แหละ เราฉีดไปเพื่อให้เม็ดลายเม็ดดำตรงนี้ไม่เกิดนะครับหนึ่งเรื่อง 2เราฉีดเพื่อสร้างน้ำนมปลายเม็ดเข้าไปด้วย และไอ้ที่โดเดขึ้นมาเนี่ยมันจะได้เมล็ด ที่เต็มหมดนะครับ ส่วนถ้าเราฉีดช้ากว่านี้ เราจะไม่ได้ปลายเม็ดนะครับเนี่ยปลายเม็ดเนี่ยมันจะสร้างแป้งเม็ดลายเม็ดดำไปแล้วนะครับ แต่เราจะช่วยส่งเสริมตรงนี้ให้มันดีขึ้น นะครับ นี่คือลักษณะข้าวที่เราจะมาฉีดยาก็คือลักษณะประมาณนี้ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยนะครับ อย่างเม็ดที่มันงวยไปแล้วมีแป้งไปแล้วเงี้ย มันก็จะลายดำนะครับ แล้วก็มีแป้งมีเมล็ดไปแล้ว การฉีดปุ๋ยเกล็ดของเราก็จะไม่มีผลอะไร แต่เราจะมาได้โคนรวงแทนเนี่ยนะครับ ได้โคนรวงที่โดเดตรงนี้แทนนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะอย่างรวงตรงนี้นะครับนี่ อย่างรวงตรงเนี้ย ไอ้ปลายรวงตรงเนี้ยเราก็จะไม่ได้ละเพราะว่ามันมีแป้งมีน้ำนมครบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แต่เราจะมาได้ตรงนี้แทนนะครับ เราจะมาได้โคนรวงตรงนี้แทน นี่นะครับ โคนรวงตรงนี้เพราะว่ามันกำลังสร้างน้ำนมโคนรวงอยู่ แล้วลักษณะที่เราจะฉีดดีที่สุดนะครับ1ใบข้าวต้องเขียวนะครับ นี่ใบข้าวจะต้องเขียว แบบนี้นะครับ ใบข้าวเขียว รวงข้าว ออกสีเหลืองเขียวเขียวนะครับ ก็คือรวงจะต้องมีลักษณะเขียวนะครับ แบบนี้เลยเนี่ยรวงจะต้องมีลักษณะเขียวแบบนี้นะครับรวงเขียวเม็ดเขียว แล้วก็ใบเขียว นะครับ ซึ่งหมายถึงว่าเขาเนี่ยกำลังสร้างเมล็ดสร้างน้ำนมอยู่เนี่ยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยควรฉีดนะครับ ไม่งั้น เรื่องเมล็ดดำเม็ดด่างเนี่ยมันก็จะเกิด เยอะกว่าการที่เราไม่ได้ฉีด ถ้าคุณฉีดเนี่ยมันก็จะเกิดน้อยนะครับ เนี่ยข้าวเนี่ยถ้าเราฉีดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดน้อยนะครับ เนี่ย อันนี้คือเราจะฉีดเป็นรอบสุดท้ายนะครับนี่นะครับถ้าเราฉีดมันก็จะป้องกันโดยเฉพาะฝนตกทุกวันแบบนี้นะครับเราควรจะต้องฉีดเนาะ นี่คือลักษณะข้าวที่เราจะมาฉีดยารอบอะโมเล่หรือรอบสุดท้ายนะครับคุณจะไม่ฉีดก็เรื่องของพวกคุณนะครับผมไม่ได้หมายนี่แต่ผมแนะนำ FC ผมหรือว่าคนที่เขาจะฉีดตามผมหรือว่ามีงบประมาณฉีดเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยฉีดได้เลยนะครับใบเขียวเม็ดเขียว เม็ดสวยฉีดได้เลยนะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่ผมจะฉีดเป็นรอบสุดท้ายนี่นะครับแบบนี้สวยเลยครับถ้าฉีดในลักษณะประมาณนี้นะครับเนี่ยนะครับ ก็คือ น้ำนมจริงๆน้ำนมมันจะต้องยังไม่เข้าเม็ดเยอะกว่านี้จริงๆมันไม่ทันนะครับฝนมันตกมา 3-4 วันติดเราก็ไม่มีเวลาจะฉีด และอย่างสุดท้ายที่ เราฉีดและเราหวังให้มันไม่เกิดที่สุดก็คือเพี้ยกระโดดครับ เราฉีด บำรุงแล้วเราก็ต้องใส่เพี้ยกระโดด นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญเพี้ยกระโดดเนี่ยตัวดีเลยแล้วก็แมลงสิง หรือพวกแมลงปากเจาะปากดูดที่มันจะมาเจาะคอรวงตรงเนี้ยนะครับเนี่ยเจาะคอรวงตรงเนี้ยเราเลยจะใส่ยาอะไรไปบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือตัว เรื่องการจะฉีดนะครับป้องกันเรื่องเม็ดลายเม็ดดำนะครับหนึ่งเรื่องนะครับแล้วก็ช่วยเร่งแป้งเร่งน้ำนมเร่งน้ำหนัก และในการฉีดใบข้าวต้องเขียวนะครับใบข้าวต้องอยู่ในสภาพเขียวดี เมล็ดเขียวดีนะครับและ สิ่งสุดท้ายที่เราจะป้องกันมากที่สุดก็คือเพี้ยกระโดด แล้วก็พวกแมลงเปลือกแข็งเจาะเม็ดข้าวเจาะคอรวงครับไปเดี๋ยวเราไปดูตัวยากันเลยนะครับขอบคุณมากครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับมาดูตัวยากันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับตัวยาตัวแรกก็เป็นนี่เลยนะครับ คล้ายๆอะโมเล่นะครับผมใช้ชาร์กมูเล่นะครับก็คือไดพิโนโคนาโซนบวก โพพิโคนาโซนนะครับเลือกตัวใดตัวหนึ่งเนาะก็วันนี้เราจะมาฉีด ชาร์กมูเล่นะครับเป็นยาคล้ายๆอะโมเล่นะครับตาฉลามนะครับมีตัวนี้1ตัวเนาะ ตัวนี้นะครับ1ตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ลูเฟนนูรอนนะครับสูตรเย็นนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ยาทั้งหมดนี้สามารถหาซื้อใน TikTok ได้นะครับเดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้เนาะ คุณอยากจะไปเลือกยาถูกๆก็ตามนี้นะครับ2ตัวแล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับ ไพมีโทซีนเพียกระโดดนะครับยาจำเป็นที่จะต้องฉีดนะครับ ผมไม่บอกจำนวนการฉีดนะครับ บอกแค่ตัวยาคุณก็ไปศึกษากันเอาเองนะครับบางทีมันก็ไม่ละเอียดมากคุณก็ไม่ได้ดูกันหรอกครับอันนี้เราแค่ทำเป็นแนวทางคร่าวๆให้นะครับ นี่นะครับตามนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ฮีโคพัทอีโคพัทนะครับแคลเซียมโบรอนนะครับ ตามนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็นี่นะครับ กรดอะมิโนนะครับกรดอะมิโนโอเมก้านะครับดี สาลายนะครับกรดอะมิโนตัวนี้นะครับ ก็ ใช้แค่2ซองนะครับทั้งหมด14ไร่ผมใช้แค่2ซองนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ธาตุรองธาตุเสริม นะครับ ตามนี้ นี่นะครับ ธาตุรองธาตุเสริม แล้วก็ ตัวสำคัญนะครับ บูโพเพนซินนะครับก็คือแมลงหวี่ขาวไรขาวหรือยาคุมไข่เพี้ยกระโดดหรือเพี้ยต่างๆที่อยู่ในนาในระยะออกรวงนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย นะครับ พิโพนิลนะครับแมลงเปลือกแข็งหรือเปลือกเจาะได้หนอนกอด้วยนะครับ โอเคนะครับก็เป็นอันว่าจบตัวยานะครับตามนี้เนาะ พิโพนิลบูโพเพนซินนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ธาตุรองธาตุเสริมโอ้บอกจำนวนใช้ก็ได้นะครับจะได้ทีเดียวไปเลยเนาะ ก็ บูโพเพนซินเนี่ย เราจะใช้300กรัมนะครับต่อน้ำ200ลิตร นะครับหรือ300กรัมต่อ5ไร่นะครับคิดง่ายๆ300กรัมต่อ5ไร่หรือ300กรัมต่อน้ำ200ลิตร พิโพนิล ใช้300ซีซีนะครับถึง500ซีซีฟังดีๆนะครับคือครึ่งขวด หรือว่า300ซีซีต่อ5ไร่นะครับหรือครึ่งขวดต่อ5ไร่นะครับ ตัวนี้ก็ใช้แค่50กรัมนะครับ50กรัมหรือ100กรัมต่อ5ไร่ หรือต่อน้ำ200ลิตรนะครับ ชาร์กโมเล่นี่ใช้200ซีซีนะครับต่อ น้ำ200ลิตรหรือต่อ5ไร่นะครับ ไพมีโทซินใช้100กรัมถึง200กรัมต่อ5ไร่หรือน้ำ200ลิตรนะครับ ไอตัวนี้ก็ ซองละ5ไร่คิดเอานะครับ14ไร่เนี่ยผมฉีดแค่2ซอง เพราะว่าผมไม่ได้ใช้อะไรให้มันเข้มข้นมากนะครับเอาแค่ผิวๆเพราะว่าข้าวมันอยู่ในระยะที่ จะเป็นเม็ดหมดแล้วนะครับแต่เราก็ใส่ไปงั้นแหละยามันเหลือนะครับที่ซื้อเผื่อไว้งวดนั้น10,000 แล้วก็ลูเฟนูรอน อันนี้ก็ใช้แค่20อ๋อไม่ใช่20 200ถึง300ซีซีต่อ5ไร่หรือน้ำ200ลิตรนะครับ แล้วตัวสุดท้ายก็ แคลเซียมโบรอนฮีโคพัทแคลเซียมโบรอนนะครับก็ตัวนี้ก็ใช้อยู่แค่200ถึง300ซีซีต่อ5ไร่หรือว่าต่อน้ำ200ลิตรเป็นอันว่าครบจบนะครับยาเซตสุดท้ายนะครับรอบกข107นะครับ ก็ใช้ประมาณนี้นะครับนา14ไร่นะครับ ก็ใส่ไม่หมดหรอกนะครับมันก็ใส่แค่เหลือนะครับ ไปโอเคนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกับคลิปสุดท้ายของกข107ยาเซตสุดท้ายนะครับ ส่วนยาไอช่วงที่ใส่ปุ๋ยรับท้องอ่ะ ก็คือไอที่เราหว่านปุ๋ยไปแล้วแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยรับท้องอ่ะคุณย้อนกลับไปดูคลิปที่เราใส่ปุ๋ย รอบหนึ่งนะครับที่เราใส่ปุ๋ยรอบหนึ่งฉีดยาใส่ปุ๋ยรอบสองฉีดยาใส่ปุ๋ยรอบสามผมไม่ได้ลงคลิปก็ย้อนกลับไปดูไอคลิปรอบหนึ่งกับรอบสองเพราะใช้ยาตัวเดียวกันทั้งหมดนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีเวลาถ่ายฝนมันตกด้วยแล้วเวลามันไม่ค่อยมีนะครับ เราก็ข้ามโดดมาเป็นรอบอะโมเล่เลยโอเคนะครับขอบคุณมากครับ